กราบสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่อง Zoey Eazy Awake อีกแล้วนะคะ ครั้งนี้ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ หายไปหลายวันเพราะว่า แม่หมอโซอี้รู้สึกว่าช่วงนี้จักรวาลเข้มข้นมากนะคะ เข้มข้นมาก ยิ่งใกล้ปลายปีรู้สึกยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีเหตุการณ์อะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ให้ทุกคนในหลายคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็แม่หมอจักรวาลก็บอกผ่านแม่หมอโซอี้และไพ่ทาโร่นะคะว่าต้องทำอย่างไรกันบ้าง กลับไปฟังกันได้นะคะ กลับไปทวนกันได้นะคะ อาจจะได้อะไรกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ช่องนี้ปรารถนาดีกับผู้ชมผู้ฟังเสมอนะคะ ด้วยใจจริงจากจักรวาลนะคะ โอเค แล้วก็มาเริ่มกันเลย วันนี้ ชาวตื่นรู้จะได้รู้เรื่องอะไรนะคะ ขอใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ วันนี้จักรวาลจะให้ชาวตื่นรู้รู้เรื่องอะไรนะคะ รู้เรื่องอะไร วันนี้คลิปนี้จักรวาลต้องการให้ชาวตื่นรู้เรียนรู้เรื่องอะไรคะเรียนรู้เรื่องพลังงาน การเปลี่ยนแปลง เรียนรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงนะคะเรื่องอะไรเอ่ย The World เรื่องดาวโลก การเปลี่ยนแปลงของดาวโลกนะคะ จะมีสิ่งใหม่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็มี มีครูบาอาจารย์มาช่วย มาช่วยปกป้องนะคะ มาช่วยทำให้เกิดขึ้นนะคะ มันเป็นช่วงเวลาของเรื่องนี้นะคะ ที่จะต้องดำเนินการให้เสร็จอย่างรวดเร็วนะคะ เก็บกวาด สิ่งที่เคยมีมานะคะ เพิ่มความเข้าใจด้านจิตวิญญาณนะคะ เพิ่มแสงสว่างให้จิตวิญญาณ มุ่งสู่โลกใบใหม่ที่ทุกคนใฝ่ฝันถึงนะคะ โอเคแม่หมอโซอี้ก็แปลไปเรื่อยตามไพ่ที่เปิดขึ้นมาเลยแล้วกัน ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ ชัดเจนนะคะ จักรวาลต้องการให้ชาวตื่นรู้เรานะคะ รับรู้ว่าตอนนี้โลกนะคะ ดาวโลกกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ เกิดมีสิ่งมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมีมันมันเป็น new beginning อะค่ะ มันเป็น new beginning นะคะ เป็นการเจริญเติบโต เป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ของดาวโลกเลยนะคะ อย่างที่ทุกๆคนเข้าใจกันแล้วในสายตื่นรู้นะคะ ตอนนี้เรากำลังเริ่มต้นเข้าสู่ยุคใหม่กันอย่างจริงจังแล้วนะคะ ด้วยพลังงานเฟสใหม่ ด้วยคลื่นความถี่เฟสใหม่นะคะ จะส่งผลอย่างชัดเจนต่อดาวโลกและทุกสิ่งที่อยู่บนดาวโลกนะคะ รวมทั้งตัวเรามนุษย์โลกนะคะ ที่เป็น เอ่อ co-creator นะคะ เป็นผู้ทำงานร่วมนะคะ เป็นผู้สร้างสรรค์ร่วมกับโลกใบนี้ กับระบบสุริยะนี้ กับจักรวาลนี้นะคะ นะคะ แล้วก็มี เอ่อ ครูบาอาจารย์นะคะ มี being เราจะเรียกว่ามี being being ที่มีคลื่นความถี่ในระดับสูงมากๆเนี่ยคอยช่วยเหลือนะคะ ลงมาช่วยเหลือนะคะ เข้ามาช่วยเหลือนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็คอยปกป้องคุ้มครองการเปลี่ยนแปลงนี้ให้เกิดขึ้นอย่างสำเร็จนะคะ อย่างสำเร็จนะคะ คอยดูแลอยู่นะคะ มีคนคอยดูแลมีมีพ่อครูแม่ครูมีครูบาอาจารย์ มี master มี grandmaster มีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ มากมายจริงๆนะคะ จักรวาลบอกว่ามากมายจริงๆนะคะ เนี่ยเห็นไหม มากมายจริงๆนะคะ คอยปกป้องคุ้มครองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เก้าไม้นะคะ เห็นไหมคะ เยอะแยะไปหมดเลย ทุกคนคอยเฝ้าระวังให้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีอะไรผิดพลาด หรือจะมีไทม์ไลน์อื่นอะไรเกิดขึ้นอีกแล้ว นะคะแม่หมอโซอี้มั่นใจมากนะคะในไพ่ในทุกคลิปที่จักรวาลสื่อสารให้เปิดจากผ่านไพ่ทาโร่บอกข้อความผ่านไพ่ทาโร่มาในช่อง Zoey Eazy Awake นะคะใครได้มารับชมรับฟังจะรู้จะเข้าใจและจะหายกังวลทันทีนะคะไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องคำนึงถึงไทม์ไลน์อื่นอีกแล้วไทม์ไลน์อื่นไม่มีความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นอีกแล้วที่สูงขึ้นมานะคะที่ที่จะมีความน่าจะเป็นสูงขึ้นมาแซงไทม์ไลน์แห่งความสำเร็จแห่งความสุขไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าครูบาอาจารย์ master grandmaster grand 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 grandmaster ทั้งหลายมาคอย เอ่อ คุ้มครองนะคะคอยปกป้องนะคะให้มันเกิดขึ้นนะคะแน่นอนนะคะเพราะมันถึงเวลาแล้วนะคะมันถึงเวลาแล้วมันได้ timing แล้วนะคะมันได้ timing แล้วมันได้จังหวะเวลาที่เหมาะสมแล้วนะคะแล้วทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็จะจบอย่างรวดเร็วด้วยค่ะไม่นานเกินรอใครมองว่านาน ใครว่าการเปลี่ยนแปลงไปสู่ phase ใหม่ของโลกนี้ของของของดาวโลกนี้แล้วของพวกเราอีกนานอีกร้อยปีอีกห้าสิบปีไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่นะคะ Knight of Swords อันนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจริงๆนะคะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ถูกขับเคลื่อนอย่างโอ้โหชนิดที่ว่า สุดติ่งกระดิ่งแมวนะคะแล้วก็ แล้วก็ เป็นการละทิ้งสิ่งที่เป็นมาทั้งหลายนะคะการต่อสู้ฝ่าฟันที่ผ่านมาทั้งหลายนั้นจะถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง อะไรที่เป็นของยุคเก่านะคะของเฟสความถี่เก่าของเฟสพลังงานเก่าก็ให้มันอยู่อย่างนั้นละค่ะมันไม่ตามมาด้วยนะคะมันตามมาไม่ได้นะคะมันคนละคลื่นความถี่มันคนละเฟสค่ะมันเข้ากันไม่ได้ค่ะนะคะสเปกตรัมมันต่างกันค่ะสเปกตรัมมันต่างกันค่ะนะคะมันเข้ากันไม่ได้แน่นอนใครรู้เรื่องสเปกตรัมนะคะเอ่อหรือคนที่ไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลยนะคะยุคนี้คุณใช้ เอ ไอ ได้นะคะ คุณใช้ เอ ไอ ต่างๆที่คุณมีในมือถือของคุณนะคะให้สอนคุณให้บอกคุณคุณถามเขาเลยสเปกตรัมคืออะไรนะคะ แสงมีกี่ชนิดนะคะความคลื่นความถี่มีกี่แบบคลื่นความถี่เอ่อม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนะคะรังสีเหนือม่วงรังสีใต้แดงนะคะ แค่นี้พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ง่ายๆแค่นี้พื้นฐานทางแสงแค่นี้แสงหรือโฟตอนนี่แหละนะคะ โฟตอนก็คืออนุภาคของแสงนะคะซึ่งซึ่งก็ยังใหญ่กว่าอิเล็กตรอนใหญ่กว่านิวตรอนใหญ่กว่าโปรตอนนะคะ โอเค ก็จะได้รู้เองว่าสเปกตรัมที่แม่หมอโซอี้หมายถึงนั้นหมายถึงอะไรนะคะถ้าใครเข้าใจเรื่องสเปกตรัมจะเข้าใจทันทีว่าการเข้ากันไม่ได้ของพลังงานมันเป็นยังไงแล้วจะไม่มีความกังวลอีกนะคะ นะคะไพ่ใบที่เก้านะคะไพ่ฤาษีนะคะไพ่ถึงการรู้จักตัวตนนะคะการเจริญทางจิตวิญญาณนะคะ จะมีแสงสว่างทางจิตวิญญาณจะเกิดความเข้าใจนะคะจะเกิดความเข้าใจจะได้ตาที่สามนะคะใครที่ว่ากันว่าจะได้ตาที่สามก็ใบนี้แหละนะคะ Inner Light นะคะมันจะสว่างจ้าจากภายในเลยนะคะทุกคนที่เข้ากับเฟสใหม่ได้จะมี Inner Light ที่ส่องสว่างมากนะคะ อะไรที่โซนจักรวาลในโซนระบบสุริยะของเราเนี่ยมืดมิดอยู่เนี่ยเจอแสงสว่างของพวกเราของดาวโลกของระบบสุริยะของเราเข้าไปโอ้สว่างจ้าใครเปิดไฟเอ่ยนะคะ <laughs> ใครเปิดไฟเอ่ยนะคะใครเปิดไฟเอ่ยนะคะพวกมืดก็จะแสบตาแล้วก็ทนไม่ได้นะคะ โอเค ไพ่ใบสุดท้ายโลกใหม่มาแล้วนะคะนะคะโลกใหม่มาแล้วนะคะ โลกใหม่ที่ทุกคนใฝ่ฝันถึงนะคะมาแล้วค่ะมีคนหยิบยื่นมาให้นะคะแน่นอนค่ะมีคนหยิบยื่นโลกใบนี้มาให้จักรวาลเป็นคนหยิบยื่นนะคะ มาให้นะคะเอามาให้นะคะพร้อมกับ เอ่อ อะไรใหม่ๆนะคะพร้อมกับอะไรใหม่ๆนะคะพร้อมกับบทเรียนใหม่พร้อมกับภาคการศึกษาใหม่นะคะพร้อมกับ สิ่งที่ เอ่อมากับสเปกตรัมความถี่ใหม่ที่เข้ามานะคะมันจะเป็นรูปแบบใหม่ๆทั้งหมดแต่จะเป็นยังไงนั้นเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะลูกหลานเราจะเผชิญกับ สิ่งใดนั้น จะไม่เหมือนกับที่พวกเราเคยเจอกันมาแน่นอนนะคะมันจะเป็นโลกใหม่นะคะโอเค นะ เป็นยังไงกันบ้างเข้าใจไหม เข้าใจกันไหมคะ เข้าใจกันไหมเอ่ย วันนี้จักรวาลเรียบง่ายมากนะคะแล้วก็ไพ่ใหญ่ๆขึ้นเยอะเลยนะไพ่ใหญ่ๆขึ้นเยอะเลยนะคะ อ่าเอาอะไรเพิ่มกันอีกดีนะคะเอาอะไรเพิ่มกันอีกดีจริงๆมันก็เคลียร์แล้วนะแม่หมอก็พูดเคลียร์แล้วนะสิบใบนี้เคลียร์มากๆแล้วนะคะ เอ่อเพิ่มเรื่องอะไรดี เพิ่มเรื่องอะไรดี นะคะ ขอไพ่อีกสักสำรับหนึ่งแล้วกันเนาะเพิ่มเรื่องอะไรดี เพิ่มเรื่องอะไรดีคะ ขอไพ่ดอกไม้กันแล้วกันเนาะ ดอกไม้ จิ๋ว <laughs> ดอกไม้จิ๋วนะคะดอกไม้จิ๋วของทุกคน นะคะว่า ไพ่นะคะจะว่าอย่างไร อ่ะ คำแนะนำของทุกคนการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณนะคะมาแน่นอนนะคะใช้ไพ่ต้นไม้ดอกไม้นี่แหละบอกเราขอสักสามใบค่ะ ดอกคาเมเลีย Destiny นะคะ เป้าหมายนะคะ เป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชนนะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ It is not in the stars to hold our destiny ไม่ใช่ดวงดาวที่กำหนดปลายทางลิขิตนะคะ แต่ in ourselves นะคะ แต่อยู่ในตัวพวกเราต่างหาก สิ่งที่กำหนด destiny ของพวกเราอยู่ในตัวเรานะคะ ไม่ได้อยู่ที่ดวงดาวบนท้องฟ้า อ่า ใบที่สอง Bell Flower นะคะ ดอกระฆังนะคะ Gratitude Gratitude นะคะ รู้สึกสำนึกซาบซึ้งขอบคุณนะคะ Gratitude makes sense of our past นะคะ our past brings peace for today นะคะ and creates a vision for tomorrow นะคะ จงสำนึกขอบคุณอดีตที่ผ่านมาสิ่งที่ผ่านมาทุกอย่างนะคะ ในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะทุกข์ ไม่ว่าจะสุขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไง มันคือบทเรียนนะคะ มันมีทุกอย่างให้เราได้เรียนรู้นะคะ นะคะ มีทุกอย่างให้เราได้เรียนรู้แล้วก็นำพานะคะ จงนำพาความสงบสุขมาสู่มาณปัจจุบันนะคะ ขอให้ปัจจุบันอยู่ในความสงบสุขนะคะ ขออยู่ในความสงบนะคะ bring peace for today นะคะ ให้ทุกวันนี้สงบสุข สงบใจ สงบจิตนะคะ สงบความคิด สงบอารมณ์นะคะ and create a vision for tomorrow แล้วสร้างภาพจินตนาการถึงวันพรุ่งนี้ อ่า ใบต่อไป ดอก asters นะคะ elegance and patience เออ เห็นไหมล่ะ ความ ความสง่างามและความอดทนนะคะ กับความอดทนนะคะ Nature does not hurry อ่า ธรรมชาติไม่รีบร้อนค่ะ Everything is accomplished ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถูก ถูกอะไรล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันบรรลุผลแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันบรรลุผลแล้ว อย่างสง่างามนะคะ แล้วก็ขอให้พวกเราอดทนนะคะ จักรวาลไม่รีบร้อนนะคะ จักรวาลไม่รีบร้อนนะคะ แต่ว่า <laughs> Knight of Swords เมื่อกี้นะคะ เสร็จอย่างรวดเร็วว่องไวก็นั่นแหละค่ะ นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ มันหมายความว่าตัวเราอะต้องใจเย็นๆค่ะนะคะ จักรวาลน่ะทำเต็มที่แล้วนะคะ ตัวเราต้องใจเย็นๆนะคะ ไม่รีบนะคะ แล้วก็จักรวาลทำเต็มที่นะคะ โอเค หวังว่าวันนี้จอจะไม่เบี้ยวไม่บิดอีกนะคะ ไม่รู้จอมือถือไปเลยนะนะ กี่เครื่องกี่เครื่อง พอใช้การตัดภาพปุ๊บขอบบนหายขอบล่างหายมั่งอะไรต่ออะไรมั่งก็นะ แม่หมอก็ไปเรื่อยนะคะ แม่หมอก็ไปเรื่อยนะ เออ นั่นแหละไปตาม ไปตามสภาพ <laughs> ไปตามสภาพนะคะ ไปตามสภาพนะคะ โอเค นะ โอเค หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะคะ เข้าใจนะคะ แล้วก็จักรวาลต้องการสื่อสารถึงชาวตื่นรู้ในแบบนี้แหละค่ะ ตรงไปตรงมานะคะ แม่หมอโซอี้ไม่อ้อมค้อมอะไรมากนะคะ ชอบเน้นเน้นเนื้อเนื้อนะคะ เพราะว่าน้ำมันทำให้ยิ่งมาก ยิ่งทำให้คนเข้าใจยาก เข้าใจผิด อธิบายมาก พูดมากก็ยิ่งผิด ยิ่งเพี้ยนนะคะ ก็ตรงๆกันตามนี้แหละนะ โอเค หวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะคะ เออ กี่นาทีแล้ว เอ่ย กี่นาที กี่นาที โอเค คลิปหลังๆก็คงไม่ค่อยยาว เพราะไม่ได้พูดอะไรมาก แล้วก็ไม่มีเรื่องเล่าอะไรมากมายนะคะ อ้อ เล่าถึงตัวเองหน่อยก็ได้นะคะ ช่วงเนี้ย ช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็มีความรู้สึก หลายคนก็รู้สึกโหวงเหวงวิโวกวิโวกเวกอยู่ข้างในพอสมควรนะคะ แม่หมอก็รู้สึกอย่างนั้นนะคะ รู้สึก รู้สึกไม่ค่อยมั่นคงนะคะ รู้สึกไม่ค่อยมั่นคง นอกจากถ้าเราบางคนอาจจะมีการควบคุมทางอารมณ์ที่ที่ยากหน่อยนะคะ แล้วก็อารมณ์แปรปรวนพอสมควรนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่แม่หมอโซอี้เจอคือถึงแม้เราจะควบคุมอารมณ์ที่แปรปรวนนั้นได้แล้วเนี่ย แต่ใจเรารู้สึกมันว่างมากเลย มันว่าง มันเหมือนมันถูกดึง ถูกถอน ถูกรื้อ อะไรบางอย่างไปจนโล่งอะค่ะ จนมันเตียนน่ะ จนมันเตียนโล่งอะ มันไม่ใช่โล่งใจนะ จนมันเตียนโล่งอะ จนมันเตียนโล่ง เข้าใจความรู้สึกเตียนโล่งในใจกันไหมฮะ <laughs> ไม่รู้จะใช้คำว่ายังไง เหมือนถูกถอนอะไรต่ออะไรอะไรที่เคยแบบทำให้เรารู้สึกอบอุ่นมั่นคงนะคะ หรือว่าวุ่นวายเลยมันหายไปหมดเลย มันหายไปทั้งหมดจริงๆ แต่มันจะเหลือแต่ความวิโวกวิโหวงเหวงมันเตียนโล่งไปหมดเลยอะค่ะ มันก็คงจักรวาลคงคงจัดสรรนะคะ จงคงจะรื้อถอนอะไรที่ที่เก่าๆออกไปหมด แล้วก็จะต้องปลูกสร้างสิ่งใหม่กันขึ้นมา เราจะต้องร่วมกันสร้างใหม่นะคะ ร่วมกันสร้างสิ่งใหม่กันขึ้นมานะคะ ทุกคนก็จะค่อยๆก่อร่างสร้างสิ่งใหม่กันขึ้นมานะคะ Higher Self ของแต่ละคน ครูบาอาจารย์ของแต่ละคนนะคะ จักรวาลนะคะ เอ่อ Star Family นะคะ ครอบครัวทางดวงดาว ครอบครัวทางจักรวาลนะคะ เอ่อ หรือแม้กระทั่งครอบครัวบนดาวโลกดวงนี้นะคะ ก็จะช่วยกันสร้างสรรค์นะคะ ขึ้นมานะคะ ครอบครัวชาวตื่นรู้บนดาวโลกก็จะช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งที่ได้นำขึ้นมาก็จะค่อยสร้างขึ้นมากันเรื่อยๆ แล้วก็จะค่อยๆ เอ่อ รู้สึกหายเตียนโล่งกันไปนะคะ แล้วจะรู้สึกหายเตียนโล่งกันไปนะคะ แล้วก็ เอ่อ สัปดาห์นี้ก็รู้สึกว่ามีความ มีความเต็มมากขึ้นนะคะ ไม่ค่อยเตียนโล่งเหมือนที่อาทิตย์ก่อนๆที่ผ่านมานะคะ มันเต็มมากขึ้นนะคะ มันเต็มมากขึ้น แล้วก็ความมั่นคงค่อยๆกลับมา ความรู้สึกมั่นคงค่อยๆกลับมานะคะ แล้วก็รู้สึกมั่นใจขึ้นเรื่อยๆนะคะ นะคะ จะรู้สึกมั่นคง ความมั่นใจก็จะกลับมานะคะ โอเค บอกให้ทุกคนรู้ตรงนี้นะคะว่าช่วงต้นเดือนตุลาคมนะคะ เอ่อ ช่วงปลายเดือนกันยาถึงต้นตุลาคมเกิดอะไรขึ้นบ้างทางพลังงาน แล้วก็กระทบกระเทือนอะไรถึง ถึงชาวตื่นรู้บ้าง ก็เอาประสบการณ์ส่วนตัวมาเล่าให้กันฟังนะคะ โอเค คราวนี้ก็ทุกคนคงจะเข้าใจนะคะ จุดประสงค์ของคลิปนี้นะคะ โอเคนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ โอเค อาจจะเว้นวรรคนานหน่อย อาจจะ สามสี่ วัน ห้า วันอะไรก็แล้วแต่บางทีมัน มัน มันอยู่ที่แม่หมอชอบทำนะ ทำแล้วมีความสุข แต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ย คลิปเรื่องพวกนี้มันฟังยาก แล้วก็หลายๆคนอาจจะบอกฟังทำไมฉันรู้อยู่แล้ว ไม่เห็นมีอะไรใหม่เลย ไปเอาเรื่องตื่นตาตื่นใจ เรื่องอวกาศดีกว่า เรื่องมนุษย์ต่างดาวดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ ก็แล้วแต่วาระนะคะ แล้วแต่วาระนะคะ แล้วแต่วาระแห่งความคิดอารมณ์ความรู้สึกของการเรียนรู้ของแต่ละคนนะคะ หมอโซอี้เข้าใจนะคะ แล้วก็หวังว่า เอ่อ ในจังหวะ timing หนึ่งหนึ่งที่เหมาะสมกับสภาวะของแต่ละคนก็จะได้เข้ามาฟังกันนะคะ ได้มารับรู้นะคะ ข้อความจากจักรวาลที่คนที่ได้รับรู้ก็จำเป็นจะต้องได้รับรู้นะคะ ต่อกันมันอาจจะยากแต่ว่าพอถึงเวลาแล้วทุกคนจะเข้าใจนะคะ เข้าใจเป็นอย่างดี แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็สามารถนะคะ สามารถนำไปนำคำแนะนำคำบอกกล่าวจากคลิปแม่หมอโซอี้นี้ไปประยุกต์ใช้แล้วก็ไปทำความเข้าใจนะคะ เพื่อที่จะเบาบางความหนักอึ้งนะคะ ความวิตกกังวลนะคะ ในจิตใจกันได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ